สวัสดีค่ะ
ใส่
พบกับช่องแม่ดา กกอกนะคะ โอ้มาแฟนมาแฟนยายมาสิเด้อ
เอามาเถอะ ยายเอากระบุงกระยังมาเด้เขาจะเอาเห็ดให้เนี่ย
เจ้ามาสิเด้อมาอันนี้นะ มาอันนี้นะเอามาสิเด้อ
อันบักแอมเอามาแตะพูพอเฮ
โอ้ได้เท่านี้บ่
หลายอยู่
อยากกินบ่
แม่มันเอามาห่อเมื่อกี้
บ่ เห็นว่าเจ้าเยอะส้มมึงเลยเอามาเฮอบ่
เออคำกันไม่สบายถึงตามไม่ใช่
อ๋อ
ยายเป็นไรไม่สบายคะ
เดี๋ยวค่อยเอามาเบิ่งหน่อยเด้อ
อันโตนั้นนะมะ
นี่
ยะ
แม่บักแอมเอามาห่อ
ไปเอาถ้วยมาใส่เห็ดคนละแบ่งเห็ดให้แกง
เฮ็ดพะโล
เห็ดละโงก
นี่เอามาไอ้แรงสูน่ะโอ้ยน่ะกินไหม
เฮ้ยเผลอเจ้าไม่เยอะแกงเฮ็ดบ่
เจ้าขี้ข้านบ่
ไม่ได้ขี้ค้านแล้ว
ค่อยหาเห็ดช่องเทื่อแล้วมื้อนี้
ไปส่งโลก
เออค่อยสิ
ตูแล้วเว้าอันนั้นกัน เว้าเม่อันเว้า แม่บักพี่
ว่าไหมพี่
แม่บักแอมเอามาส่งโฮม
ไปไล่ในแมวนะ
โอ
แมวห้อง้นั้น มันเลยติดเรื่องนะ
เบิ้ง
นี่นะคะอันนี้ครกโบราณนะคะป้าครกตำเขาเนาะค่ะพี่น้องเอายาย
คือเราพ่อกินบ่อีรถเดบัก
ตะกี้นะเจ้าเอาตำข้าวอยู่บ่นี่นะ
ตำข้าวดมตำอันนั้นอยู่เดี๋ยวนี้ก็
เอ้ามันคือเป็นอันนี้สะมันคือเป็นไฟไหม้สะ
ไปไม้แล้วมันรู้เว้ยเนาะ
แม่นบ่
อายุแล้วพูดถึงแล้วกันจู้พี่ป้ามัน
โอ้ป้ามันอยู่ทางพีบ่
อันนั้น
โอ้ พีเด่นเนาะ นี่นะคะครกตำข้าวนะคะ ตรงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ตำข้าวอันนั้น
เอาห้อยโผทุกคนได้สามครอบครัวสี่ครอบครัวละ
คนมันเนาะ นี่นะคะป้าลองก็จะแบ่ง
เสะเสะ
เมียวเมียวเมียว
อันนี้เห็ดกำปูเด้อคุณยายเอ๋ยบ่ได้แม่นเห็ดอันอื่นไหน
ป้าลองก็จะแบ่งเห็ดให้นะคะ
ตุปังเขาโรยวังหีปุ่นบอกพะโลอัดเปรเจ็บ
เห็ดอันนี้เห็ดอันพะลือวะ
เฮ็ดแดงบ่
เฮ้เห็ดอันดินจือ
เฮ็ดมันเอาแล้วต่อไม้เพอเห็นเฮ็ดแดงน่ะกันจะได้จะเชื่อมอนน้ำหอม
จักมันอ้อต่อไหมพะลือแล้วเจ้าจะได้ก็เอาแม่นี่เอาไปซื้อหมอน้ำหอนก็กินได้หมดล่ะ
อาใส่ละไหม
กันยันเบอร์ยันแม่นอ้อต่อก็จะ
ต่อกระจ้าน้ำเบอร์บ่
เบอร์เมา
บ่
เห็นไม่ได้ประชุมหลาย
ต่ออันอื่นได้สะ
แต่อันอื่นนะ
ต่อไม้อื่นๆได้สะ
มีเมาก็ดอเห็นต่อไม้พันชาติเถอะ มันจะเมาเห็นไม่ได้เอาอันอื่นเอาละ
พอแล้วบ่ยาย
เดี๋ยวแม่ดาก็จะแบ่งให้ยายเด้อนี่เห็ดละโงกหนึ่งดอกนะคะ
เอา 2-3ดอกพอแล้วแกกินคนเดียวพอแล้ว
เอาละพอเรากินก็ได้
แล้วก็เห็ดก้ามปูด้วยเนาะ
พอแล้วยาย นี่พอแล้ว
พอแล้วเอาละ
แบ่งให้อีก
มึงได้หลายคนเถอะ
ค่อยก็ได้เยอะอยู่นี่
อยู่ปังฮะโรยบางที่บุญบ่
นี่ไป
บ่ยังว่าไปหวนเล่านี่
ไปแล้วนี่บ่
ไปในอันทางน้ำนี่
คือนี่ ไปคือๆนี่ไปอยู่ทางน้ำนี่
เฮ็ดอันนี้นะเฮ็ดอันตามกามปูเด้อยาเด้อบ่แม่นผีเบื่อได้
นี่นะคะเห็ดละโงก
ขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณมากมากให้สุขให้หมาให้ร่ำให้รวยให้ น้าสาวได้พึ่งพาอาศัยเด้อให้
ส
จ้า
ห่างให้มี
า
สาธุ
ความเจ็บยายได้ความคายยามีนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเบนฝ่ามือขอให้ได้ แก้วมันนี่สูดทุนให้ยามาพานมันให้ยามาเบ็ดนี่มันเอามาไก่เด้อลูกหลานเด้อ
ส
ส
เด้อ
าธ
าธุ
ุ เจ้าเหล่าอยู่บ่ยายอันต้มนี่นะ
มีกันยันมันอ้อต่อไม้พันชาติ
ป้าดาก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร
กันยัน
จ้ามันเอาต่อไปเลย
มันเจ็บโหยันมันเมา
อืมใช่
อ๋อยายมันเมาเนาะ
โอ้อันบ่ตายนะไม่ตายดอกมันฮะ
เวลาเอาก็
อ๋อ
เห็นได้เมาแล้วปัญหา
โอ
ไปหาแต่น่ะ
้ แมนแมนแมน
ค่อยเลี้ยวเบิ่งจะคือต้นอัน
นะ
นั้นนะ
จักต้นเผือกคอยก็ไม่ได้เบิ่ง
ต้นอัน
ถ้าพันมีค่าบ้ง
ต นติ้วนะยะ ออกอยู่ต้นติ้วอ๋อแล้วป้าดา
นี่
แก
เอาล่ะ
เวลา
พอกิน
เอาล่ะ
แกง
แล้ว
ของป้าดาก็ได้เยอะอยู่นี่ของป้าดา
คนเดียว
ชิโลมึงละพ่อกินอยู่บ่บง
ก็ได้เยอะ พอได้หลายเด้อ
อากันว่าชูไปอังโกบโลมาผีเลย
ไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นเห็นไปขนาดนั้นได้หลาย
จะไปทำไมคะคุณย่าอังกบ
กันว่าพ่อเด้อันแม่บักพี่บ่พ่อเด้ชื่อทำไมไอ้รถมันสีสูงๆไง
บ่
มันอันนั้นไง
ได้มีเอาไปต้มเนาะเฮ็ดอันนี้นะเนาะเฮ็ดลิ้นจือนี่เนาะ
งาจับกระล่างแล้วก็แกงกินเด้อ
ล้างแกงกินได้เด้อ
อันน่ะอัน กันยามัน อันตอนอื่นมียาน
เออมันของเรา
หามันไม่ตายดอกอันเมานะมันห้าแตะห้าแตนอ๋อื
อ ม
หาหมดเพ่นมันแล้วก็
แล้วเหรอ
หมดล่ะ
เหมยนั่นเนาะยานเนาะ
หมยเจ็บเพราะหนังท้อง
แม่น
อันเห็นมันอ้อรถโตหมายพันชาตินะกันยัน
ยาย นอนคนเดียวเป็นยังไง สบายไหม
สมัยอยู่สมัยมาก
ย่านบ ย่านบ
ฮะ
ย่านไหม
ยานอยู่บ่
ไม่ยาน
ไม่ยาน
แม่งกลัว
ไม่กลัว
บ้านเราเนาะ
เดี๋ยวขอถามแน่เจ้ากับแม่ค่อยน่ะเพื่อเป็นเอ้ยเป็นน้อง
อันนี้ก็เป็น
แม่เท่านั้นแล้วก่อนพักน้ำหลังพออีวันผม
เออพอดีญาลิศพุ่น
บ่
เออ
เอา
ว่าแม่
ฮะ
ญาลิศเนาะ
ปาลี
อืม
เจ้าน่ะตำหลังอันเพราะอันลุงว่างคุณบ่
อันนี้ ฮะ
เจ้าน่ะตำหลังเพราะอันลุงว่างคุณบ่
อันป่านเดียวฮะมันโกดก้นลุ้นส่งปี
โอ้
อัน น้องอีสานได้เนาะ
เออน้อง
สอนแล้วก็สานแล้วก็ชิมประกูดนะ
จ้า เมียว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 
ชิมแล้วก็ เบิ่งกันนาปานแม่บักเบอร์ปานแม่ทุมแม่ทุมพัดลูกคุย ไปหมอสกลว่าทำงานเหมือนผู้ชายนะ
อ้าวเจ้าน่ะบ่
อืม
ว่าอุ้งกันบักไม้บักศูนย์บักไม้บักโต๊ะอิด
อืม
ปานคันหายคันหน้าคันหายคันนาเขาเบิ่งมือกันเด้เอ็นกันเด้มันตึงมันลุดลุ่ม
อ๋อ
ตอนนี้คุณย่าอายุเท่าไหร่คะ
เลน อายุ75แล้วก็ 76ย่าง
75 76ย่าง
75 76ย่าง
ถึงโดนส่งปีใหม่ก็76ล่ะ76เต็มล่ะ
บด
75 เต็ม
กิน เพราะว่า
76เนี่ย76ยางนี่เข้าเย็บอยู่นี่
เพราะว่าคุณย่าเพิ่นต้มน้ำร้อนกินประจำ
อืม
กินอันนั้นเพิ่นก็เลยแข็งแรง
น้ำฮ้อนสมุนไพร
บางทียาย
โอ้ลังโทก็ได้ลังโทนำฝากไปซื้อ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
เอาอันนั้นเด้ออันมา
ตลาด
อืม
ต้มใส่นะ
หวาน
อันอีหยัง หญ้าขี้ไก่นะก็เอามาต้มใส่หญ้ามันเป็นติด ป้องกันโควิด
อืม
พะโล
หญ้าขี้ไก่
ย่างขี้ไก่เป็นแนวเลยปะลอง
เป็นนรกยาขี้ไก่
เอากับใบขี้เกอร์ใบอันหญ้าขี้ไก่ธรรมดาบ้านเฮานะ
จากแล้วไม่ได้หูจัก
ทราบเสือนั่นละ
คอยก็ยัง
ยาขี้ไก่
ย่างขี้ไก่เขายังมีหิจัก
อันเขาบอกโหนะ อัน พะโล
อันนี้ก็ผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะคะเนี่ย
ไม้ตัน ไม้ตัน
หวาน
ไม้อันนั้น อันยาพะโลอัน
เขาเรียกว่ามะแฟนนะคะ
มาแฟนบักพูนนะมาเอาบักพะโลบักเอ็มมาม่าญาหอง
หวาน
นี่ค่ะข้างในมันจะเป็นแบบนี้
หวาน อืม
หวาน อาไปเฮือนน้าสาวแน่ว่าน้าสาวไปกินข้าวไม่เสร็จ เห็นเมียเอาน้ำมาให้นะกินไม่ลง
อันนี้ดิบ อันนุลูกดิบมันเปรี้ยวจ้ะ
ขนาดโก้ยนะบีอะแม่
เปรี้ยวๆหวานๆ อืม
บีกินแม่น่ะข้าว
โม
อันขาวมาเฮอโกยนะ ได้กินอยู่
นะคะ
ยาหันผัดไข่ยาหันผัดโกยยาหันผัด
เพื่อมาหายไข่นะ
อันนั้นนี่
คุณอนุวัฒน์
เออค่ะเอามาแต่พูดเลย
คุณอนุวัฒน์ใจดี
บ้านลุงพล
อยู่ผู้เดียวและเงียบเหงาอยู่บ่ใหญ่
มีเงี้ยมยาวขายละเงินก็เอาไปใช้มาละ
เอาขายอันเลย
อันไหน
ขายหมดนี่ละ35,000 อันนะโหละ30,000เต็มยังอยู่
เอาขาย
ขายให้เพื่อ
5,000 อีดาวเมื่อตะกี้อีแดงว่าละเอาและอีดาวได้ยินว่าอีดาวเอาสิฮะ
เอาเฮาลูกเฮาหลาน เอาเฮาลูกเฮาหลาน
เฮือนนี่บ่
เออโหนั่นนี่ละ
เอา
อันไม่ได้ขายเท่านั้นจะพอมันตั้งเอาใหม่นั่นน่ะ
อันแล้วเจ้าพัดขายไปเอฟเลย
เอาแล้วยายล่ะอยู่ซิเลยวะเนี่ย ยายล่ะไปอยู่ซิเลย
เน่เสาเอามาละ
หืม
เสา
โอเค
อืม
และเล็ก
โอ้ยายจะทำเอาใหม่บ่เฮ็ดเฮือนต่ำเนาะ
เอ๊ะ
มันหึนยะลง
เฮ็ดเฮือนชั้น
โอ้
ยะบ่
มัน
เดียว
ได้สักพัก
มันหึนยะ
มันหุ่นมัน
โอ
ลงยะ
ไป้บ้องแม่ทักแท้โคนนะโป้กินหมดผู้คูลงหมดล่ะ
อ๋อ
โอเค
พวกกินหมด
ผู้สาวซี่ต้นนี้ก็คูดหมดล่ะ
ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขาย